Finding a Silver Lining in Everything ตอน ยามหน้าหมู่บ้าน ทุกเช้า ที่ประตูหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีรถคันเดิม คนหน้าเดิม เข้า ออก เหมือนกันทุกวัน ยามหน้าประตูจำได้หมด เขาไม่ต้องดูบัตร ไม่ต้องมองหน้า แค่ยกไม้กั้นตามความคุ้นเคย ทุกอย่างดูปกติ ปกติเกินไป จนวันหนึ่ง รถคันเดิมขับเข้ามา แต่มีใครอีกคนนั่งมาด้วย ยามไม่ได้สังเกต เพราะทุกอย่างยังดูเหมือนเดิม คืนนั้น มีบ้านหลังหนึ่งถูกขโมยของ เมื่อตรวจกล้องวงจรปิด ภาพที่เห็นไม่มีอะไรผิดปกติ ไม่มีคนแปลกหน้า ไม่มีรถต้องสงสัย ไม่มีเหตุผิดรูปแบบ ทุกอย่างยังดูปกติ และตรงนี้เองคือจุดที่ผิดพลาด ความคุ้นเคยทำให้ข้อรูปแบบกลายเป็นข้ออ้างของความประมาท อันตรายไม่ได้มาในรูปของสิ่งแปลกปลอมเสมอไป บางครั้งมันมาในหน้าตาที่เราคุ้นเคยที่สุด นี่คือ silver lining ของเรื่องนี้ อันตรายที่สุดคือสิ่งที่ดูเหมือนเดิมทุกประการ